ครูนันมาแล้วค่ะ วันนี้คุณครูนันมา ถ่ายโรงเรียนให้ดูนะคะนี่ค่ะ นี่รถครูนันนะคะนี่ ตึกนี้แหละค่ะที่คุณครูนันสอน <laughs> คุณนันสอนตึกนี้นะวันนี้มีงานโรงเรียนค่ะ มีงานจัดงานเกษียณให้คุณครูนะคะ เห็นไหมคะโรงเรียนครูนันสวยไหม นะคะนี่ ประมาณนี้ค่ะตึกหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ประตูทางออกอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ประตูทางออกโรงเรียนนะคะ ประตูหน้านะคะเขาเรียกประตูหน้านี่ นะคะ นี่ครูครูถ่ายด้านหน้านะคะนี่ นะคะเดี๋ยวครูจะพาเดินไปดูนะคะ วันนี้เขาจัดงานอะไร จัดงานเกษียณให้คุณครู เกษียณประมาณกี่คนหลายคนอยู่ค่ะ เพราะว่า คุณครูเยอะเนาะค่ะโรงเรียนครูอันนี้ก็ตึก ตึกเรือนไทยตึกดนตรีค่ะ ตึกดนตรีนะคะเนี่ย สระว่ายน้ำก็มีนะคะ โรงเรียนคุณครู นะคะ นี่ค่ะ นะคะอันนี้ตึกเรือนไทยเรือนดนตรีไทยนะคะนี่ค่ะ คุณครูจะถ่ายบริเวณ โรงเรียนคุณครูให้ดูนะคะ วันนี้ โรงเรียนครูมีงานค่ะ นี่ค่ะ มีโต๊ะจีนค่ะ โต๊ะจีน งานงานเกษียณคุณครูวันนี้มีโต๊ะจีนนะคะทำกำลังทำกับข้าวกุ๊กกันอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีตึกนู้นฝั่งนู้นเห็นไหมคะเนี่ยตึกผู้อำนวยการ โรงเรียน อันนี้ก็เปิดโรงรถนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็จะจัดงานอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวคุณครูค่อยมานะคะกำลังเตรียมกันอยู่ ทำอะไรกันคะ จัดอะไรกันคะนี่ เสร็จหรือยังลูก
ใกล้แล้วค่ะเหลือจานอย่างเดียวแล้วค่ะ
เออ เห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวครูมาถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็หนูทำอะไรจัดจานบ่ลูก นี่ค่ะ บ้านนี้มีรักเห็นไหมคะนี่ มีใบสีค่ะใบสีค่ะ นะคะท่านผู้ชมค่ะ โรงเรียนคุณครูก็ยังมีตึกทางโน้นอีกหกเจ็ดหกเจ็ดตึกนะคะ ด้านหลังแต่คุณครูไม่ไป เดินไปถ่ายให้ดูมีสระว่ายน้ำด้วยเห็นไหมคะสระว่ายน้ำด้วยนะที่มีหลังคาสีฟ้าๆนะ ก็มีตึก สี่ห้าตึกกันในตึกพระพุทธศาสนาค่ะ ตรงนี้ ใต้ต้นไทรเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ จัดงานเห็นไหมคะนี่ อันนี้เตรียมจานโต๊ะจีนมาจากไหนลูก
มังกรทองค่ะ
มังกรทองอยู่ไหน
อ่าอยู่ตรงหน้าแมคโครสาขา
โอ้โคราชนี่แหละว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะคะนี่เห็นไหมคะนี่ คุณครูที่เกษียณก็จะมีรายชื่อครูเกษียณอยู่นี่นะคะนี่ วันนี้ก็จะเลิกประมาณสี่ทุ่มนั่นแหละค่ะนะคะนี่ ครูเกษียณนะคะ อันนี้ก็จัดสถานที่นะคะ นี่อยู่ในโรงเรียน นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นะคะ คืนนี้คุณครูก็จะพากันอยู่ในนี้แหละค่ะคืนนี้ อยู่ในหอประชุมโรงเรียนนี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีกี่โต๊ะนะนี่ มีกี่โต๊ะทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ โต๊ะเยอะอยู่ค่ะนี่ มีฝั่งนี้อีกนะ แขกผู้มีเกือกก็จะอยู่ตรงนี้นะแขกผู้มีเกือกโต๊ะใหญ่ นะคะท่านผู้ชมค่ะ จัดสวยค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจัดโต๊ะคุณครูมาถ่ายให้ดูก่อน เห็นไหมคะโต๊ะเยอะอยู่ค่ะคนก็จะมาร่วมงานเยอะอยู่ค่ะ โอเคนะคะเด้อ ตรงนี้ค่ะมีดอกไม้เห็นไหมคะ นะคะ ก็มีสถานที่ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ กำลังจัดกันค่ะเครื่องเสียงกำลังจัดกันครูมาก่อนนะคะครูกลัวรถติดครูก็เลยมาก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ครูคุณคุณครูลูกคุณครูที่เกษียณก็อยู่ข้างบน กำลังจัดกันนะคะ คุณครูมาถ่ายให้ดูสวยๆนะคะ คุณครูอยากได้คลิปประสานสรุป <laughs> อยากได้คลิปมาลงนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนนี่เขาครูกับสีมาปล่อยแก่กันอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลูกๆหลานๆค่ะคุณครูที่เปิดเกษียณมันอยู่ข้างบนนะคะ โอเคแล้วค่ะเด้อจัดดอกไม้ ดอกไม้เป็นดอกไม้อย่างนี้ดอกไม้สดหรือดอกไม้แห้ง ดอกไม้แห้งเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ประมาณดอกไม้สดเลยค่ะนี่ ที่เพิ่นจัด ดอกไม้แห้ง ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้มันก็สิมืดๆเนาะท้ายๆขึ้นไปทางนี้มืดว่าท่านผู้ชมค่ะ นี่โต๊ะใหญ่นี่โต๊ะแขกผู้มีเกือกค่ะในนั่งนี่ค่ะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ <laughs> โอเคเลยค่ะเด้อ คุณครูมาถ่ายให้เบิ่ง วันนี้ครูมางานนี่แหละค่ะวันนี้ โต๊ะจีนค่ะมางานวันนี้โต๊ะจีนค่ะ คุณครูมาถ่ายก่อนเพราะว่าคุณครูเบื่อรถติดก็เลยมาก่อน นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละเห็นปะคะ หอประชุมนี่เพิ่งเฮ็ดแล้วเด้อค่ะ เพิ่นก็เลยฉลองหอประชุม ก็สิมีบายสีนี่ค่ะครูครูที่เกษียณมีแต่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดคนค่ะปีนี้ โรงเรียนครูโรงเรียนใหญ่ค่ะ มีตึกหลายค่ะ นะคะเด้อ มีบายสีสู่ขวัญพร้อมค่ะนี่ นางรำก็ไปแต่งตัวกันอยู่ค่ะแต่ครูไม่รำหรอกปีนี้ คุณครูไม่ ก็เลยมาร่วมงานเฉยๆประมาณนี้แหละค่ะ โอเคแล้วค่ะเด้อคุณครูมาถ่ายให้เบิ่ง ซื่อๆมาถ่ายให้ดูซื่อๆดอก นี่ค่ะอันนี้มีรัก เอาตรงไหนหยุดอยู่ตรงไหนเนาะคุณครูก็ได้บายสีก็สวยดีเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็สวยดี โต๊ะจีนกำลังจัดจานค่ะ โต๊ะจีนอยู่โคราชนี่แหละค่ะ นะคะมีพรมแดงให้เดินพร้อมด้วยค่ะปั่นดาราได้คุณครูกันเลย ทำปานเป็นดาราได้ค่ะเด้อประมาณนี้แหละคุณครูเพิ่นก็สิย่างไปในพรมแดงเลยครูจะเพิ่นเกษียณ โอเคเนาะค่ะเนาะ โอเคโอเค จอดอยู่ดอกไม้สวยๆนี่ดีกว่าเนาะ ดอกไม้ใครก็ชอบใช่ไหมคะครูก็ชอบค่ะดอกไม้สวยค่ะ โอเคค่ะเงาอะไรกับสิเบื่อเนาะค่ะมันย่างให้เบิ่งซื่อๆดอก คุณครูอยากถ่ายได้คลิปไงถ้าถ้าถ้าโดนไปมันสิมีเพลงเข้ามา มีเสียงเพลงเข้ามาก็สิเสียลิขสิทธิ์แท้เนาะค่ะ YouTube ก็ยากอยู่ค่ะเนาะพวกเฮาเฮ็ด YouTube สมัยนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ยากก็ทนเอาเด้อค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นว่าซั่น <laughs> เฮ็ดม่วนๆไปเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจมาเบิ่งกันเอาเนาะซุมเฮาใน YouTube ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เรามีเฮามีความฝันคือกันซุมเฮานั่น เราก็มาซอยกันเบิ่งซอยกัน ดูให้มันเกินสองนาทีเด้อค่ะเด้อหมู่จังสิได้คะแนนเบิ่งก่อนแล้วค่อยกดติดตามเด้อ เบิ่งก่อนแล้วค่อยมากดติดตามเบิ่งไปจักสองนาทีก่อนเด้อค่ะเด้อค่อยมากดติดตามว่าซั่น YouTube เพิ่นบ่ให้แต้มเด้อพี่ยูเพิ่นก็อยากยากอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ พี่ยูเพิ่นก็อยากยากค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ เพิ่นบ่ได้ปล่อยให้เฮาง่ายๆเด้อค่ะเด้อพี่ยูเข้มเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ ฉะนั้นเราต้องทำให้ถูกกฎถูกกติกานะคะ ดูไปสักสองนาทีสามนาทีค่อยกดติดตามนะคะอย่าดูน้อยกว่านั้นนะคะ โอเคแล้วค่ะเด้อ มาถ่ายให้เบิ่งค่ะวันนี้โรงเรียนเพิ่นคุณครูมีงานเกษียณค่ะ เกษียณให้คุณครู เจ็ดแปดคนค่ะมันแปดเก้าคนพอละคุณครูนับแล้วเมื่อกี้คุณครูก็ลืมอีกแล้ว มันมีหลายตึกครูมีหลายตึกค่ะมีตั้งเกือบ สิบสองตึกของโรงเรียนคุณครูนะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ จุ๊บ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 ขอบคุณนะคะที่มา เบิ่ง YouTube คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ